ฮัลโหล เอ็ม จี เปิดแอร์ ว่าพี่น้อง คุ้มเกินคุ้มครับผม คันนี้ครับ MG HS Turbo D ตัวรองท็อป ปี สองพันยี่สิบ ป้ายแดงครับ ออกใหม่ป้ายแดงหูบจักบาท
จักบาทครับ
เก้าแสนห้าหมื่นเอ้ยเก้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาท มาหาเสี่ยยะครับ หายไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขายอยู่ประมาณ หกแสนกว่าบาท แล้วที่สำคัญตัวนี้นะครับ สามารถกู้ได้ประมาณ แปดแสน
อืม
พ่วน เจ้ายังสามารถกู้กลับไปได้ที่ แปดแสน คุ้มเกินคุ้ม เสี่ยยะขายแค่ หกแสน แล้วทุกเครดิตออกรถแค่ ศูนย์ บาท ฟรีดาวน์เลยเลย ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลครับ ออปชั่นหรูหรา นึกว่ารถเบนซ์ครับ พวงมาลัย multifunction เอ็ม จี ดูผิวเผินไม่ธรรมดานะครับ ปุ่ม push start นะ กระจกปรับไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าชุดเบาะหนังรอบคัน หรูหราหมาเห่า อ่า ห้องๆเลยครับ ดูรอบคันเลยพี่น้อง มา เริ่มจากด้านหน้าเลยครับผม โอ้โห ดำทมิฬสวยกริบเลย ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนสำหรับใครที่กำลังมองหารถ เอ็ม จี มือสอง สภาพป้ายแดงสภาพเหมือน รถใหม่ป้ายแดงอยู่ ลองตัดสินใจดูนะครับ หายไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ที่สำคัญออกรถศูนย์บาท ค่างวด เจ็ดพัน ครับ เอามาพร้อมกับแม็กอัลลอยรมสีเทา แม็กใหม่ยางใหม่ โอ้โห โคตรกริบเลยครับผมนะ ชุดเบาะหนังรอบคัน ดูดีครับ สวยไหม แอร์ตอนหลังมีให้ โอเคไหม โอ้โห สภาพนี้เสี่ยยะโอเคนะครับ เอ็ม จี HS นะ ตัวรุ่นกลางๆสำหรับใครหาตัวท็อป แซด เอส มีนะ เดิมหมดครับ โคตรสวยเลย โอ้โห รถอเนกประสงค์ใช้งานครับพี่น้อง ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน พร้อมออกรถศูนย์บาท ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน คือเก่าอ่าพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกร รับเงินสดก็จบศูนย์บาทได้ มาดูห้องเครื่องครับ ออปชั่นจัดเต็ม เรื่องราคาก็คุ้ม ออปชั่นก็คุ้มครับ นะ เครื่องเดิมหมดครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมด เครื่องนิ่งๆ สำหรับใครที่บอกว่าเป็นขวัญใจรถสไลด์ รถปีใหม่ขนาดนี้ สองพันยี่สิบ เราไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมนะครับ มีรับประกัน service จากศูนย์ เอ็ม จี อีก สาม ปี หรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่น โลครับผม ให้มันถึงก่อน นี่แค่ เจ็ดหมื่น ตัวโลเอง เอ้า ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ปีแรก ปีต่อไปพันหมื่นหน่อยๆ เสี่ยยะจัดให้ส่งฟรีด้วยไทย แชร์ไปครับผม แจ๋ว